ต่อมานะครับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนก็คงจะสนใจในเรื่องการประชุมที่จะมีการประชุมกระชั้นชิดขึ้นมาในอีก 2-3 วันนี้ นั่นก็คือการเลือก ประธานสภานะครับก็ยังยืนยันครับว่าได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในวาระนะครับทุกอย่างก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็คิดว่าจะมีความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่า เรามีความปรารถนาดีต่อกันและกันนะครับแล้วก็ต้องให้เกียรติกับพรรคที่ยังต้องมีการประชุมอยู่นะครับก็อยากจะให้ทางท่านหัวหน้า ชลน่านของพรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อยครับ
ครับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ใน นามของพรรคเพื่อไทยนะครับต้องขออนุญาต ใช้เวทีนี้กราบเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องที่ทุกท่านให้ความสนใจ ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ต้องขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับคณะเจรจาเราทั้งสองฝ่ายซึ่งประกอบด้วยท่านเลขาธิการพรรคท่านรองหัวหน้าพรรคทั้งสองฝ่ายนะครับก็มีการปรึกษาหารือกัน มาตลอดนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ไม่เป็นทางการ นะครับโดยส่วนใหญ่ไม่เป็นทางการ สิ่งที่ได้รับ ในการนำเสนอต่อที่ประชุมของระดับหัวหน้าพรรคในวันนี้ก็เป็นเพียงการแจ้งทราบถึงความก้าวหน้า ของการพูดคุยกันนะครับ โดยสรุปนะครับคณะเจรจาทั้งสองฝ่ายก็ ยอมรับให้เกียรติซึ่งกันและกันในเรื่องของกระบวนการการทำงาน โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเองนะครับเป็นพรรคที่มีความหลากหลายนะครับมีความผสมผสานของผู้ที่เข้ามาทำงานทางด้านการเมืองของพรรคเพื่อไทยค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีความเห็นต่างเยอะมาก กระบวนการการทำงานภายในของพรรค นะครับที่ต้องอาศัยตัวข้อบังคับพรรค มันจึงเป็นความสำคัญนะครับต้องขอบคุณคณะทำงานทางพรรคก้าวไกลนะครับท่านหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้ให้ความสำคัญตรงนี้และยอมรับว่ากระบวนการการภายในของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องฟัง ความคิดเห็นในตรงนั้น นะครับพรรคเพื่อไทยเองก็เลยนำเรียนต่อที่ประชุมว่า จะเข้าสู่กระบวนการการพิจารณาของ พรรคนะครับซึ่งเป็นกระบวนการภายในในวันที่3คือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีการนำข้อเสนอ นะครับจากคณะเจรจานะครับทั้งสองฝ่ายนะครับนำเข้าสู่ การปรึกษาหารือในที่ประชุมของสสพรรคและก็กรรมการบริหารพรรค ซึ่งเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับเจตจำนง ในการทำตรงนี้เนี่ยมุ่งผลสำฤทธิ์คือเรายังยึดมั่นในเจตนารมณ์ที่เราจะ เป็นฝ่ายประชาธิปไตยที่จะตั้งรัฐบาลของพี่น้องประชาชนให้ได้นะครับ เรายังยึดมั่นในแนวนี้อยู่นะครับ ยังยืนยันว่าเราจะร่วมมือกัน จัดตั้งรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตยรัฐบาลของพี่น้องประชาชนให้ได้ เพราะฉะนั้น ในการพิจารณาในการพูดคุยกันในพรรคเพื่อไทยเราถือแนวนี้เป็นหลัก เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เป็นหลักเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่ายนะครับทุกพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่เพราะพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะครับพวกเรา8พรรคเองก็ถือว่าเป็น พรรคร่วมที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันถ้าผลการพูดคุยผลการเจรจาที่เป็นข้อสรุปสุดท้ายเนี่ย ไม่เป็นไปตามที่พี่น้องประชาชนคาดหวังเนี่ยมันก็กระทบต่อพรรคร่วมการจัดตั้งรัฐบาลทั้ง8พรรค เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับพรุ่งนี้ก็จะมีข้อสรุปที่มั่นใจว่าเป็นประโยชน์กับการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันและก็ทำงาน ในฐานะรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่พรรคเพื่อไทยนะครับก็ยังยืนยันครับว่าวันนี้ใช้เวลาไป2ชั่วโมงมีประโยชน์มากนะครับเป็นการหารือที่มีเอกภาพแล้วก็เอาประชาชนมาเป็นตัวตั้งแล้วก็ยืนยันด้วยกันทั้ง8พรรคตรงนี้ว่ายังมีความปรารถนาดีนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะร่วมมือในการจัดตั้งรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนที่รอไม่ได้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับก็คงจะมีประเด็นสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนผ่านเพื่อนๆสื่อมวลชนประมาณเท่านี้ครับก็คงจะเดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารร่วมกันก็คงมีโอกาสได้พูดคุยกันต่อแต่ว่าถ้าตอนนี้พี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามก็คงจะพอ พูดคุยกันได้สัก 3-4 คำถามครับเชิญเลยครับ
ก็แปลว่าตอนนี้ทางเพื่อไทยกับก้าวไกลยังไม่ได้ข้อสรุประหว่างทั้งสองพรรคใช่ไหมครับในเรื่องของประธานสภา
ถามว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลยังไม่ข้อสรุปยังไม่ได้ข้อสรุปคืออยู่ในกระบวนการครับตามที่ผมได้นำเรียนไป คือคณะเจรจาเนี่ยก็พูดคุยก็มีแนวทางออกมา ซึ่งคณะเจรจาเองก็กลับสู่กระบวนการของพรรคก็จะเป็นข้อสรุปสุดท้ายเมื่อ เพื่อไทยเองได้เข้าสู่กระบวนการของพรรคคือประชุม สมาชิกซึ่งเป็นสสนะที่จะต้องเป็นผู้ลงมติและก็กรรมการบริหารพรรคในพรุ่งนี้นะครับ
ก็คือรอผลการลงมติของพรรคเพื่อไทยก่อนใช่ไหมคะถึงจะแจ้งให้พรรคก้าวไกลทราบ
ใช่ครับ
นะคะซึ่งเราเองในส่วนของก้าวเองถ้าก้าวไกลเองนะคะรับได้หรือเปล่าคะกับการที่ว่าจะต้องรอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะเลือกวันที่4อยู่แล้วอะค่ะ
มันก็ไม่ได้รอไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราให้เกียรติพรรคเพื่อไทยแล้วก็รอความชัดเจนจากทางพรรคเพื่อไทยก็ยังพอมีเวลาอยู่ครับมันปกติแล้วทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนไปตอนนี้เราไม่ควรที่จะเปิดประเด็นใหม่ครับเราควรที่จะโฟกัสในเรื่องที่มันมีอยู่ณตอนนี้นะครับ
เพราะว่าประชาชนเองก็สับสนว่ามีข่าวก่อนหน้านี้ที่อย่างเพื่อไทยก็บอกว่า ยอมให้พรรคก้าวไกลแล้วเพื่อให้มีการโหวตถ้าหากไม่ได้ก็อาจจะเป็นโหวตนายกเป็นเพื่อไทยค่ะตรงนี้มีการคุยไหมคะเพราะว่าประชาชนเองก็สับสนกับข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้
ครับก็อันนี้ก็ถ้าทำให้พี่น้องประชาชนสับสนก็ต้องขออภัยแต่จริงๆแล้วเราอย่างที่บอกมีความปรารถนาดีมีความตั้งใจจริงนะครับในการที่จะรีบจะตั้งรัฐบาลแล้วก็แก้ไขให้กับปัญหาพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นการย้ำคำตอบที่เพิ่งตอบไปคำถามเมื่อกี้ว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่เลยครับเพราะว่ามันกระทบกับการเจรจาก็ดีมันสร้างความสับสนให้กับสังคมก็ดีผมก็เห็นด้วยกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คิดว่าสิ่งที่ควรจะเป็นโฟกัสก็คือการให้เกียรติกับพรรคเพื่อไทยให้มีการประชุมของวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็รอฟังพรุ่งนี้ดีกว่านะครับในส่วนของผมส่วนหัวหน้าจะเสริม
พรุ่งนี้จะจบใช่ไหมคะทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็ต้องหารือกับก้าวไกลต่อในช่วงเย็นนะคะ
พรุ่งนี้เป็นการนัดหมายของพรรคเพื่อไทยเป็นการประชุมภายในต้องจบนะครับจบในพรรคเพื่อไทย ซึ่งเราเองถ้าจบแล้วอย่างไรเนี่ยเราก็สื่อสารกันตลอดอยู่แล้วนะครับ
หมายถึงถ้าวันพรุ่งนี้ได้ข้อสรุปแล้วเพื่อไทยกับก้าวไกลต้องคุยกันอีกครั้งไหมครับหรือว่า ทางออนไลน์กันก็ได้
แนวทางทางคณะเจรจาก็คงไปหาแนวทางนะครับแต่มั่นใจว่าข้อสรุปที่ได้รับวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นข้อสรุปที่ดีที่สุดสำหรับประเทศชาติประชาชนและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ
ข้อสรุปที่ดีที่สุดหมายถึง8พรรคการเมืองนี่โหวตไปทิศทางเดียวกันหรือว่ามีการพูดถึงเหตุที่มีการเสนอชื่อคนอื่นขึ้นมาแข่งไหมคะถ้าเกิดแม้ว่าเราจะมีมติไปแล้วอะค่ะ
คำถามนี้ค่อนข้างตอบยากแต่มั่นใจว่าข้อสรุปที่ดีที่สุดนะครับ ผมเน้นแล้วว่ามันเราเป็นพรรคที่เราจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลของประชาชนต้องไปในแนวนั้นนะครับ
ถ้าทางสสพรรคเพื่อไทยมีมติว่าจะยื่นประธานสภาของพรรคเพื่อไทย
มีการวางแผนกันไหมคะว่าถ้าเกิดมีการเสนอชื่อ
ผม
อะค่ะแล้วพรรคก้าวไกล
เอา ทีละคำถามเนาะ
เดี๋ยวขอทีละคนนะครับพอดีทางช่อง8ยังไม่ได้ถามครับพี่ยามขอให้เขาก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาที่พี่ยามนะครับขอบคุณมากครับเชิญ
มีการวางแผนกันไหมคะถ้าเกิดมีการเสนอชื่อบุคคลที่อยู่ฝ่ายเดียวกันเหมือนจากอีกฝ่ายตรงข้ามแต่เสนอชื่อคนในฝ่ายเดียวกันมาแข่งในที่ประชุมแบบนี้ค่ะมีการวางแผนเรื่องนี้ไว้บ้างไหมคะ
อย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่เลยครับกินข้าวทีละคำกินชาทีละถ้วยแล้วก็ค่อยๆทำผมอยากจะตอบให้แล้วก็แน่นอนว่าการคาดการณ์อนาคตเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เข้าใจหน้าที่ของพี่น้องสื่อมวลชนแต่บางทีถ้าพอไปอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันกระทบกับปัจจุบันไงครับผมก็เลยคิดว่าเราอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่แล้วก็ค่อยๆพูดคุยค่อยๆหารือกันดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะสมกับไม่ใช่แค่ในพรรคผมนะแต่ในกับสังคมด้วยกับความเครียดของประชาชนด้วยแล้วก็เสถียรภาพที่มันส่งผลกระทบกับตลาดทุนกับข้อมูลที่ต่างชาติดูอยู่เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งผมว่าอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่แล้วก็สรุปกันที่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเรารอให้เพื่อไทยหารืออย่างเป็นทางการครับครับเชิญครับ เดี๋ยวเมื่อกี้พี่แยมยกมือไปแล้วครับต้องขอโทษจริงๆต้อง
ไม่เป็นไรให้น้องก่อนก็ได้
เอาครับเชิญเลยครับ
ถ้าพรุ่งนี้เพื่อไทยได้ข้อสรุปแล้วครับจะได้ข้อสรุปร่วมกันทั้งสองพรรคเลยด้วยไหมครับในวันเดียวกัน
ของพี่
เพราะว่าเช้าวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 4จะต้องโหวตแล้ว
9:30ต้อง
คือคำถามที่น้องถามก็เป็นคำตอบอยู่แล้วนะครับเพราะเราต้องโหวตวันที่ 4ครับ
อยากได้รับคำยืนยันว่ายังไงสุดท้ายแล้วสองพรรคจะต้องได้ข้อสรุปร่วมกันในวันพรุ่งนี้แน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับก่อนโหวตวันที่ 4 ต้องมีข้อสรุปร่วมกันเพราะเราตั้งมั่นแล้วว่าเราจะทำงานร่วมกันนะครับเป็นรัฐบาลของประชาชน
อยากจะถามต่อแต่ไม่รู้คุณพิธาจะตอบหรือเปล่าเพราะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยสสมีมติว่าจะยื่นประธานสภาของพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลมีจุดยืนอย่างไรเราจะยื่นของพรรคก้าวไกลเหมือนที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ไหมคะตอบได้ไหม
ยังไม่อยากเปิดประเด็นใหม่ครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระบวนการมันมีของมันอยู่ถ้าผมไปตอบกระบวนการที่มันเกินไปมันกระทบกับกระบวนการปัจจุบันแล้วก็สร้างความสับสนให้กับสังคมตรงตามที่พี่ยามถามเมื่อกี้พอดีก็ต้องการที่จะจำกัดตรงนี้นะครับ
ยังคงมั่นใจที่จะจัดตั้ง รัฐบาลร่วมกันไหมคะ
ก็อย่างที่เริ่มแถลงเลยครับว่าการประชุมเป็นไปด้วยดีนะครับมีเอกภาพอย่างมีความตั้งใจจริงที่แก้ไขปัญหาประชาชนถกกันเหมือนการประชุมครม.นะครับว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงจากทุกฝ่ายแล้วก็รับความเห็น ตรงไปนะครับพร้อมที่จะทำงานครับ
อยากถามพี่หมอชลน่านครับของพรรคเพื่อไทยในวันพรุ่งนี้เนี่ยกระบวนการความหลากหลายความแตกต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยทางพรรคมีกระบวนการจัดการยังไงนะในการพูดคุยจะต้องมีการโหวตกันไหมหรือว่า
คือกระบวนการการที่จะขอความเห็นร่วมเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เป็นไปตามข้อบังคับอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างต้องมีข้อสรุปจบถึงจะมีความเห็นต่างอย่างไรนะครับความสวยงามของประชาธิปไตยนี่คือความเห็นต่าง แต่ถ้าเห็นต่างไม่มีข้อสรุปคือไม่มีความเห็นร่วมแล้วในประชาธิปไตยมันก็เดินไม่ได้ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยครับที่ต้องหาข้อสรุปคือความเห็นร่วมตรงนั้นได้และผมก็ตอบยืนยันนะผมเชื่อนะครับผมมั่นใจว่าความเห็นร่วมของพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นไปตามแนวทางที่เรา ได้ บันทึกความเข้าใจร่วมกันได้ประกาศร่วมกันโดยเฉพาะประกาศต่อพี่น้องประชาชนว่าเราจะเป็นรัฐบาลของประชาชน
ข่าวมันไปไกลมากเลยพี่หมอถึงขั้นว่าจะฟรีโหวต
ก็ต้องยอมรับว่าสังคมในการสื่อสารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายทุกคนมีสิทธิ์มีเสรีภาพนะครับ เรื่องหนึ่งเนี่ยขยายเป็น10ได้ มันก็เป็นมุมมองมีความหลากหลายของการวิเคราะห์การให้ความเห็นเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ที่สุดเชื่อว่าจะจบอย่างที่พี่หมอว่าใช่ไหมครับเอกสิทธิ์ไม่มีแต่ที่สุดเมื่อเป็นพรรคแล้วเข้ามาคับพรรคกันอยู่ตรงนี้ก็
ความเป็นพรรค ต้องสำคัญที่สุดครับ
มีการเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทย
ประธานสภาตอนนี้เป็นประโยชน์กับก้าวไกล
นี่เป็นประเด็นใหม่หรือเป็นข้อสรุป
ไม่แน่ผมไม่ได้ฟังคำถามเขาถามว่าอะไร
คนฟังคำถามไม่ยิ่งเลยเนี่ยเป็นประเด็นใหม่
ประโยชน์กับประชาชนดิเป็นประโยชน์กับประชาชน
ต้องเป็นประโยชน์กับประชาชนครับอย่าถือเป็นประโยชน์กับพรรคใดพรรคหนึ่งไปเลยครับ
พรุ่งนี้แถลงเลยไหมครับถ้าชัดเจนแล้วของพรรคเพื่อไทยครับ
พี่หมอพรุ่งนี้
แถลงเลยไหมครับถ้าชัดเจนแล้วของพรรคเพื่อไทย
ครับพรุ่งนี้หลังจากเพื่อไทยเราประชุมนะครับก็ไม่น่าจะเกินเที่ยงเพราะว่าเราต้องเดินทางเข้าสภา 13 นาฬิกาก็จะมีการแถลงครับ นะครับก็หลังประชุม ประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงเราก็น่าจะมี ถ้อยแถลงในเรื่องนี้นะครับ
พรุ่งนี้เที่ยงโอเค
ประมาณ
ตามนี้เนาะ
ท่านเลขาประมาณนั้น
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
เชิญท่านเลขาประเสริฐครับ
ผมจะก่อนเที่ยง
แถลง
ท่านพูดกัน
เที่ยงรู้ น่าจะประมาณเที่ยงเลยผมว่าที่ไหน
โอเคนี่อันนี้พาดหัวแล้วนะครับว่าประมาณเที่ยงพรุ่งนี้
ได้ครับ
จบเที่ยงพรุ่งนี้ก่อน
ได้เลยครับ
ได้ครับได้ครับ
ไม่ถึงว่า
ได้ครับ
ก็แล้วแต่ต้องจบ
พาดหัวใหญ่ๆเลย
จบเฉพาะเพื่อไทยใช่ไหม ต้องคุยกับก้าวไกลต่อ
ก็เป็นกระบวนการเราสรุปยังไงเราก็ต้องแจ้งต่อสาธารณชนและแจ้งต่อพรรคร่วมทั้งหมดให้ทราบ
เดี๋ยวขอถามอาจารย์วันนอร์นิดนึงได้ไหมครับว่า ในเรื่องของ รองประธานคนที่สองเนี่ย พรรคประชาชาติยังมีโอกาสอยู่ไหมครับในเก้าอี้รองประธานคนที่สองตามธรรมเนียมที่พรรคอันดับ3นะครับในพรรคร่วม
คือ
ยัง
เป็นประเด็นใหม่
ประเด็นใหม่ทางพรรคประชาชาติ ได้ชี้แจงไปแล้วครับความต้องการของพรรคประชาชาติคือต้องการให้ตั้งรัฐบาล ประชาธิปไตยของประชาชนนี้ให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าสามารถจะตั้งรัฐบาลได้ ฝ่ายประชาชาติ ก็ยินดี ที่จะเสียสละให้นะฮะ อะไรต่างๆเพราะว่าความสำคัญตอนนี้มันอยู่ที่ รัฐบาล ประชาธิปไตยของประชาชน ถึงแม้ว่าจะมีเวลาอยู่อีกแค่40กว่าชั่วโมงแต่40กว่าชั่วโมงนั้นมันมีความหมายเพราะฉะนั้น เราแปดพรรคก็มอบให้ ทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ย ช่วยทำให้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ขอให้เป็นเวลาที่ชัยชนะของประชาธิปไตยครับ ไม่งั้นแล้วก็ แน่นอนครับฝ่ายที่เราคอยคือฝ่ายที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเขาพร้อมจะมานะครับ ถ้าเราไม่ทำให้ดีนะฮะ ก็เรา ทำกันมาเยอะแล้วนะครับเราก็เสียเวลามาหลายปี พูดจริงๆเราเสียเวลามา 8-9 ปี เพื่อที่จะให้ ประชาธิปไตยเนี่ยกลับมาสู่ประชาชนให้ได้ วันนั้นถึงแม้ว่าจะเหลือเวลาเพียงอีก 40 กว่าชั่วโมง มันมีความหมายครับเพราะว่าเรารอมา 8-9 ปีมาแล้ว มันไม่ใช่เรารออย่างเดียวนะครับ ประชาชน ก็รออยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อนะผมเชื่อในความ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสองพรรคเนี่ยเขาคง เข้าใจนะเขาคงเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นพรรคประชาชาติไม่มีเงื่อนไขใดครับไม่มีเงื่อนไขใดขอให้ ชัยชนะเป็นของ ประชาชนผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้มากกว่านี้เรารอคอยมาและประชาชนก็รอคอยมานะผมว่า 8-9 ปี ถ้าเราทำพลาดอันนี้ไป ผมคิดว่าประชาชนที่ฝ่ายเชียร์ประชาธิปไตยนะเขาอาจจะไม่ให้อภัยนะครับ นะเขาอาจจะไม่ให้อภัยครับเพราะมันความผิดหวังเพราะฉะนั้นผมว่า พวกเราที่นั่งอยู่ณที่นี้ เราคงต้องทำเพื่อ ประชาธิปไตยประชาชนให้สำเร็จ เวลาน้อย มันก็ ต้องทำให้ได้ครับต้องทำให้ได้ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะผมเชื่อมั่นว่าถึงเวลาจะน้อยอย่างไรบางที เช้าจะโหวต 9 โมง 8 โมงครึ่งมาประชุมตกลงด้วยดีก็ออกมาในทางที่ดีได้เวลาไม่ใช่เงื่อนไขครับหัวใจ <laughs> หัวใจความเสียสละ เพื่อประชาธิปไตยของประชาชนเนี่ยมันสำคัญ ยิ่งยวดครับสำคัญยิ่งยวดครับผมก็บอกแค่นั้นครับ
จริงๆต่อไปนี้นี่เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์วันนอร์ปิดท้ายการแถลงข่าวเป็นธรรมเนียมนะครับถือว่าเป็นการปิดท้ายที่มีความหมายมากผมต้องขอกราบขอบคุณ ต่อไปนี้เรากำลังคิดในใจอยู่เพราะว่าตอนแรกใบ้หวยไปบอกไม่ได้บวกเลข376กำลังจะบวกอยู่ว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่กำลังจะบอกว่ามีเวลาอาจารย์บอกมาว่าเหลืออยู่30ชั่วโมงผมไม่จะบวกแล้ว โอเคครับยังเหลืออีกไหมครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าตอนนี้มีอีกกี่คำถามเพราะว่าเดี๋ยวจะได้บริหารไม่งั้นก็จะไปเรื่อยๆเหลือคำถามสุดท้ายแล้วนะครับพี่ครับ โอเคครับขอคำถามสุดท้ายเชิญเลยครับ
ขออนุญาตให้ทั้งสองพรรคบอกนะคะว่าถ้าพรรคก้าวไกลได้ประธานสภาประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าเพื่อไทยได้ประธานสภาประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร
ผมว่าสิ่งที่ถามมาบางทีก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่แต่ว่าสิ่งที่ถามมาเนี่ยมันมีการสื่อสารไปแล้วนะครับในเพจของพรรคผมก็ดีในการพูดคุยก็ดีทางของเพื่อไทยก็มีโอกาสได้พูดกับสาธารณชนแล้วเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเราอยู่กับปัจจุบันดีกว่าครับไม่ต้องย้อนกลับไปข้างหลังหรือว่าอย่าเพิ่งไปถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะครับก็คงประมาณนี้คิดว่าพี่น้องประชาชนต้องขอโทษสื่อมวลชนด้วยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็พอที่จะเห็นภาพตรงนี้อยู่นะครับต้องขอโทษด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าไปมันก็จะกระทบกับปัจจุบันอีกในเรื่องของถ้าเรากลับไปถึงอดีตหรืออนาคตที่มีโอกาสได้พูดคุยไปแล้วสัก2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับใช่ไหมครับท่านหัวหน้าก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับขอบคุณครับ โอเคนะครับขออนุญาตปิดจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับ